สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีsection ที่น่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับ toe plug นะคะ หรือว่า jam plug แบรนด์ Atom Jackson Bionic Toe Plug นะคะ หรือบางท่านก็เรียกว่า jam plug นะคะ ซึ่งบริษัทวัดตุ้ยจำกัดนะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะคะของแบรนด์ Atom Skate นะคะนำเข้าจากอเมริกาค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เขาใช้ jam plug นะใช้ jam plug สำหรับ dance นะคะ เรียกว่า Bionic Jam Plug ซึ่ง Bionic Jam Plug ก็มีหลายสีนะคะ so ก็จะมีสีชมพูค่ะ สีเขียวนะคะ สีเหลือง สีขาว สีส้ม สีม่วง สีน้ำเงิน และสีแดงค่ะนะคะ So today we have very fun activities to do the toe plugs, put on the adjustable toe stop for roller skates. The toe plugs here today like to present for the Bionic Toe Plugs, which is one of the brands for Atom Skates America, and one of the category for that product is the Bionics Jam Plugs or Dance Plugs or Toe Plugs. Let's start with one by one brand that we're gonna adjust it with. So the first brand that we do today is the Atom Skate, to do with the Bond Skate. And what we have today is the Bond Park Skate, or we call the Bond Skate Park series. And what we have is bubblegum color, we have trail color, and we have red siren color. วันนี้ที่เราจะลองใส่ดูนะคะของ Bond Skate ก็จะเป็นรุ่นของ Bond Park Skate นะคะ ซึ่ง Bond Park Skate ก็จะมีสีชมพู bubblegum สีเขียวน้ำทะเลนะคะ หรือว่าสีฟ้าน้ำทะเลเรียกว่า Trail นะคะ แล้วก็สี Red Siren ซึ่งเป็นสีแดงค่ะนะคะ เบรกเขาเป็นแบบน็อตปรับด้านข้างนะคะ ถัดมาเรามีแบรนด์ Roline นะคะ ซึ่ง Roline เนี่ยทำงานร่วมกับบูทของยี่ห้อ Edea นะคะ ซึ่งบูทที่ใช้ในวันนี้เป็นของ Edea รุ่น Bondo ค่ะ เป็น complete set เข้ากับ roller skate ของ Roline Plate นะคะ ซึ่ง Roline Plate วันนี้เรามีรุ่นของ Violence N ค่ะ ซึ่งเบรกของเขาเป็นแบบปรับได้นะคะ แล้วก็มีน็อตล็อกด้านข้างค่ะ ส่วนถัดมานะคะ แบรนด์ของเจ้าของแบรนด์เองค่ะรองเท้าสเกตของแจ็คสันนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นหนึ่งของ Atom Skate ค่ะ ซึ่งแจ็คสันเรามีสองรุ่นนะคะ รุ่น Vista Jackson นะคะ แล้วก็มีรุ่นของแจ็คสันตัว Hologram นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นของที่มีตัวปรับเขาเรียกว่าเป็นตัว thermo นะคะ ก็คือสามารถเวฟแล้วก็ทำให้heat mold แล้วก็ทำให้เป็นเข้ารูปเท้าได้ค่ะ ส่วนอันสุดท้ายนี้เป็นของแบรนด์ C7 Skate นะคะ ซึ่งก็เป็นเบรกแบบปรับได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวว่าเราจะมาลองใส่ทีละยี่ห้อเลยนะคะ เริ่มจาก Bond Skate ก่อนค่ะ So what we have starting with today, we're starting with Bond Skate. Let's start it.
Bont skates itself having the adjustable toe stop here, and you can use with Allen keys to unscrew it. เราใช้ตัว Allen key นะคะ ปลดล็อกเบรกออกมาได้ค่ะ ในการที่เราจะใส่ตัว Bionic Jam Plug นะคะ ก็คือเราหมุนตัวนี้ออกนะคะ แล้วเราก็จะมาดูว่าสีมันเข้ากันยังไงนะ น่ารักขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ ลองปรับดูนะคะ โอเค พอน็อตหลวมแล้วนะคะ เราก็หมุนออกค่ะ หมุนออกนะคะ ด้วยมือก็ได้นะคะ ในระดับหนึ่งที่เราสามารถหมุนด้วยมือเปล่าได้ แล้วเราก็หมุนตัว toe stop ตัวนี้ออกมานะคะ ในขณะที่เราหมุนตัวนี้ออกนะคะ เราก็จะใส่ jam plug ซึ่งเป็นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.5 เหมือนกันเข้าไปค่ะ What is specialty is the toe stop for adjustable is the mountable or universal thickness. So the center of diameter is 1.5 centimeter. So that's why most of the adjustable toe stops are quite similar size. So you can put the jam plugs in. So the diameter is 1.5 เส้นผ่าศูนย์กลางความหนาน็อตเนี่ยนะคะ 1.5 เซนติเมตรค่ะ ซึ่งเป็นความหนาเดียวกันนะคะกับตัว jam plug นะคะของ Bionic ค่ะ เวลาเราหมุนออกมาบางทีมันอาจจะมีจระบีนะคะ วันนี้เราจะเอาสีชมพูใส่กับสีชมพูนะคะ So we let's have pinky put into the bubblegum plug skates. That's so cute. Oh, okay. Let's turn, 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 turn. ใส่เข้าไปนะคะอุ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะ จริงๆแล้วพอเวลาเราหมุนจนสุดเนี้ยนะคะ มันก็พอดีเลยนะคะ แต่ว่าเราก็จะใส่ตัว lock nut ตัวนี้เข้าไปด้วย So we're gonna put the lock nut in to secure it. เราก็ใส่ตัวน็อตตัวนี้เข้าไปนะคะ เราก็หมุนกลับด้วย Allen key เหมือนกันค่ะนะคะเพื่อจะไม่ไขแน่นมากนะคะ เพราะว่าเป็นการสาธิตนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่เข้าไปตามปกตินะคะ นะ แล้วเราก็จะได้ jam plug ออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ ต่อมาเป็นสีเขียวน้ำทะเลนะคะ เราก็เอาสีเขียวใส่กับสีเขียวค่ะ Good idea นะคะ So we're gonna put greenie to the trail. So we're gonna keep the same shape. Good idea. We unscrew it.
Green to the green, green to the green, trail to the green. อันนี้เป็นรองเท้าบอนสเกตนะคะ รุ่น Park Skate เป็นหนังกลับ สีเขียวนะ สีเขียวมันก็สีฟ้าน้ำทะเลนะคะ นี่นะเอาออกมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะใส่ตัว Bionic Jam Plug เข้าไปนะคะ แทนที่ของตัว adjustable toe stop ตัวนี้ค่ะ เขียวใส่กับเขียวนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่ jam plug เข้าไปเลยค่ะ นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ อาจจะมีจระบีนะคะ ก็จะเปิดจระบีที่เคยเป็นของเบรกไว้อยู่นะคะ ถ้าบางคนมีความรู้สึกมันฝืดนะคะ อาจจะต้องฉีกจระบีเข้าไปแทน เพราะว่าบางทีแบบโรงงานเขา มีจระบีพอหมาดๆนะคะ อาจจะไม่ได้ทำให้มันหลวมพอที่จะใส่น็อตหรือตัว jam plug เข้าไปได้นะคะ เราก็ไขด้วยมือตัวนี้ไปเลยนะคะ ไขด้วยมือก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นพอมันสุดที่นิ้วเราจะจับได้แล้วเราก็ใช้ตัว Allen key ตัวนี้นะคะ ไขเข้าไปเพิ่มเติมค่ะ เพื่อให้มันแน่นนะคะ น่ารักนะคะ Bond Skate นะคะ สี Trail คู่กับ Bionic Toe Plug สีเขียวนะคะ จอดเลยค่ะ ต่อมาเป็น Bond Skate นะคะ Bond Skate สี Red Siren นะคะ โอเค So we're gonna do here, unscrew your toe stop lock nut. So you loosen it. ถ้าเราจะใช้ตัวนี้ล่ะ ถ้าเราไม่มี Allen key เราจะใช้ตัวนี้ได้ไหม ใช้ได้นะคะ So we can use these normal screwdriver. So use the normal screwdriver to loosen it. You can do it. If you don't have the Allen keys at home, you can use normal screwdriver with these type of things. So when sharpen ถอดออกมานะคะ เรียบร้อยนะคะ เราก็ถอด toe stop ออกมาด้วยนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะเอาสีแดงใส่กับสีแดงนะคะ So we're gonna apply Bionic red color to the red silent bond skate. Where is the red? Red with the red.
Roses are red, my oh my เนี่ยค่ะ น่ารักไหมคะ น่ารักเนาะ So cute. Red Silence Bond Skates with Bionic Toe Plugs in red. Good. So we have Roline skate with the adjustable toe stops, and this is the Roline Violence and plates with Edea Rondo boots. Basically, it's a figure skate, so we use the same Allen keys, or you can use the screwdriver like this. Depends how you like. Let's try with the normal household screw. ลองแบบนี้ดูนะคะ ปรากฏว่าไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันหลวมไปนะคะนะ เราลองแบบนี้ดูนะคะ ประแจนะคะ ที่เป็นประแจอลันคีนะคะ ส่วนใหญ่ที่มาตอนแรกมันจะฟิตมากเลยนะคะ จากโรงงานมาจะฟิตมาก แกะออกมานะคะ แล้วก็ทำให้น็อต toe stop หลวมออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาสีขาวใส่กับสีขาวนะคะ So we're gonna apply the Bionic Jam Plugs in white to the white boots. So we're gonna loosen the toe stops out and see what it works. There we go. White Bionic Jam Plugs to the white boots. Can see. Come on, come on, come on, baby. Okay. There you go. Good. Okay. It looks like secure. I'm gonna put back the lock nut. Put back.
We go white with the white. We have the main jam plugs with the Jackson Auto Grains. So this one also having adjustable toe stop with the secure lock nut. So we're gonna do the same. And I think I'm going to put the blue color so I look handsome on it. เดี๋ยวจะใส่สีน้ำเงินนะคะ สำหรับสุภาพบุรุษที่อาจจะอยากได้แบบสีโทนฟ้าๆนะคะ ก็น้ำเงินเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เฮ้ย มือไม่ค่อยนิ่ง อ่ะ โอเค ได้แล้วนะคะ เก๋มากเลยอ่ะ So cool ค่ะ สีน้ำเงิน เท่มากนะคะ วางไม่ลง ไม่ได้มีล้อ วางไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงใส่กับสีม่วง สีม่วงก็ใส่กับสีม่วง So you're gonna put purple or violet with the Vista in purple. So you got this range, or you can use the cap tool. แล้วแต่นะคะ บางท่านก็ใช้ cap tool บางท่านก็ใช้ตัวประแจแบบนี้นะคะ ของตุ้ยชอบจับแบบด้ามยาวๆนะคะ หรือถ้าอยากได้ cap tool นะคะ cap tool ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะคะ เอาด้านที่กว้างกว่านี้นะคะ ใส่เข้าไป แล้วก็ปลดนะคะ ปลดล็อกให้มันหลวมลงนะคะ พอหลวมเสร็จแล้วก็หมุนออกอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็น cap tool ของ Bionics เองด้วยเองนะคะ เราก็หมุนออกมานะคะ อันนี้เป็นของยี่ห้อ Bionic เองด้วยนะคะ ที่ร้านเราก็มีขายค่ะ We also sell the Bionic cap tools. <laughs> It runs. Sorry, man. Okay, it run around somewhere. I'm gonna find later. สีม่วงใส่กับสีม่วงนะคะ ถ้าเราใส่นี้สุดแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่ตัว เราจะใส่ตัวนี้ก็ได้นะคะ หรือเราไม่ใส่ ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันก็ ไม่ได้หลุดออกมานะคะ เราจะดูความแตกต่างระหว่างใส่กับไม่ใส่ให้ลองดูความแตกต่างนะคะ สมมติว่าเราใส่นะ นี่นะคะ สมมติเราใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ได้ทั้งสองแบบ จะเอาห่วงเก็บไว้หรือจะเอาห่วงพักไว้ก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค ต่อมานะคะ เป็น C7 Skate นะคะ C7 Skate ตัวนี้นะคะ เป็นแบบเบรกปรับได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เราใช้วิธีเดียวกันเลยค่ะ กับของตัว Vista นะคะ ก็คือเราใช้ประแจแบบนี้ก็ได้นะคะ หมุนให้มันหลวมออกมาอย่างนี้นะคะ เสร็จหรือเราใช้แคปทูก็ได้นะคะ หมุนอันนี้ออกมานะคะ พอหมุนออกมาเสร็จปุ๊บ มันหลวมนะคะ แล้วก็ถอด toe stop ตัวนี้ออกมา ระวังอย่าให้วงแหวนตัวนี้หายนะคะ เราต้องกลับมาใช้มันใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจเราจะใส่กลับไปก็ได้นะคะ ก็คือใส่ตัวนี้นะคะ ใส่แหวนตัวนี้กลับไปก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ jam plug แต่ตุ้ยไม่ค่อยแนะนำนะคะ เพราะว่า jam plug เนี่ยขามันค่อนข้างสั้นอยู่แล้วนะคะ เราจะใส่ สีอะไรดีล่ะ มีหลายสีมากเลย เอาสีเหลืองแล้วกันนะคะ We put yellow to the red. นี่นะคะ เรียบร้อยสวยไหมนะคะ นี่นะคะ แน่นขนาด แน่นขนาดเลยค่ะ โอ้เยอะไปหมดเลย มีหลายสีมากมายนะคะให้เลือก จริงๆแล้วมีสีดำอีกสีหนึ่งนะคะ แต่ว่า มันเต็มโต๊ะแล้วอะค่ะนะคะ มีสีดำอีกสีหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้สาธิตเข้าไปนะคะ เดี๋ยวจะวางไว้ให้ตรงนี้เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะคะ โอเคนะคะ ก็ เรามาลองดูนะคะว่า แต่ละอันเป็นยังไงบ้างนะคะ So Bond skate with the pink bionic jump plugs, Bond skate with the green bionic jump plugs, Bond skate with the red bionic jump plugs, Rollines Edea boots with the bionic white jump plugs, Jackson skates or the Atom Skate Jackson series with the bionic blue jump plugs, The Jackson Vista, one of the Atom skates with the Bionic Purple jam plug. C7 skate, which is the Cherry Bomb with the yellow Bionic jam plug. So thank you for coming today, having a watch, and check it out with our online, which is vattui.com or vattui skates, vattuisports.com ถ้ายังไงแล้วเพื่อนๆก็ลองดูนะคะ มีหลายสีให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชมพู เขียว ม่วง ขาว น้ำเงินนะคะ ม่วง เหลือง ดำนะคะ มีหลายเฉดมากเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 8 เฉดค่ะ เหมาะกับทุกแบบทุกเบรกนะคะ ที่เป็นแบบเบรกจับจะแบบว่าปรับได้นะคะ เบรกปรับระดับได้ของทุกยี่ห้อที่เป็นระดับ 1.5 ความหนาของน็อตนะคะ ถ้าไงก็ลองเข้ามาช็อปออนไลน์ได้นะคะ หรือมาที่ร้านเราก็ได้ค่ะ เว็บไซต์ของเรานะคะ vattui.com นะคะ อ่านว่า vattui.com นะคะ หรืออีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ vattuisport.com เป็น vattuisports.com นะคะ หรือจะมาเยี่ยมชมที่หน้าร้านนะคะ เรามี 2 ที่ค่ะ ที่ศูนย์การค้า Royal Garden Plaza ชั้น G นะคะ อยู่ติดกับ Little แล้วก็อยู่ติดกับห้างแว่นช็อปเจริญนะคะ หรืออีกสาขาหนึ่งนะคะ อยู่ที่โรงแรมเซ็นทรัลชะอำหัวหินนะคะ ถ้าไงลองเข้าไปดูได้ค่ะ So we have two retail shop at the Royal Garden Plaza, Pattaya, Thailand, or you can visit to Centra by Centara Cha-am Hua Hin Hotel. Stay skate park over there for free, and also a skate shop in the lobby. So let visit us and talk with our crew. Thank you for watching and see you there with our shopping cart. Bye.